เอาหวัดดีไหมค่ะ หวัดดีค่ะ สวัสดีจ้า รัตนากับสาวเอียเดชจ้า มื้อนี้ลูกสาวก็เขียน อเบียเซียเดีย ค่ะ ดู เอ้ย เพิ่นเรียนจ้ะ เรียนอยู่บ้านจ้า เรียนอยู่บ้าน เขียนงักๆ เลย เรียนอยู่บ้านค่ะ เขียน เขียนเสร็จแล้วค่อยยกให้ FC ดู โอเค เขียนแล้วนะ นี่ก็ฝนตกคือเก่าแล้วจ้า พาลูกอยู่ในบ้าน เขียนหนังสือจักหน่อย เขียนหนังสือก่อนแล้วก็ค่อยเล่นจ้า ต้องเขียนหนังสือก่อนค่อยเล่นจ้า
Honored if all of you would join my friends as guests at our holiday table. After we finish.
สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า ลูกสาวค่ะ เขียนหนังสือจ้า เขียนหนังสือจ้า ตัวอะไรลูก ตัว R ตัว S ตัว R ตัว S ได้ไหมลูก ตัว T แล้วก็หยิบไปอันใกล้ๆ อันกล้องก็ได้ สูบไปอีก ก็จะสิได้เห็น เห็นบ่จ้า มันก็เขียนจ้า เขียนอเบียเซีย จ้า อันนี้เพิ่นกะวาดรูปจ้า ลูกสาววาดรูป จ้า วาดรูปสวยงามเลย อยู่บ้านฝนตกบ่ได้ออกไปไสจ้ากะ เขียนหนังสือวาดรูปกับลูกจ้า เขียนหนังสือวาดรูปกับลูกสาว เขียนเก่ง ใกล้เสร็จแล้ว
Presents always filled with presents, so come on, open your eyes. Spend time with ponies just like you and watch your spirit rise. The presents always filled with presents. Take a look around. The reason for
Daddy.
อืมยังไง FC มั้งเห็นว่าจ้า นี่จ้า สาวเอดิเขียนเองจ้า อ่ะ เขียนอันนี้อีกหนึ่ง
เออ
มีอีกอันนี้เพิ่นก็สิเขียน เห็นว่าจ้า เอ้ย อ่ะฮะเขียน
Ska måla här?
เอ้ยเขียนหนึ่ง
Ja.
อืมอืมอืมเขียนเลข1 ถึง 10อืมขีดเลยเหรอเออขีดนะจิ๊กเอ้ยนั่น fyra ใช่ไหมอ่ะเขียน
Mm.
Fyra fyra อืมส้มไม่เพิ่นวาดรูปจ้ะ ลูกสาวลา <laughs> เพิ่นเขียนก่อนจ้าก็เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้าทุกวันจ้าเหมือนว่าไปโรงเรียนน่ะจ้าทำเหมือนพี่ๆไปโรงเรียนกะเรียนอยู่บ้านกับแม่แม่กะสอนนิดหน่อยจ้าสอนให้นับเลข ให้เขียน อืมจ้านับเลขก็เขียนนำจ้าอืมเขียนเลขแล้วก็นับด้วยค่ะ เอ้ยนั่นแหละเอ้ยอืมเอาวางไว้นั่นแหละลูกลูกๆก็มาแต่โรงเรียนแล้วจ้าลูกๆสามคนมาแต่โรงเรียนแล้วอีกคนหนึ่งย่างจ้ะบ่าย 2ผมก็สิเลิกเรียน แต่ว่าน้องๆสามคนเลิกเรียนบ่ายโมงจ้ะสาวเอียดิดก็เรียนอยู่บ้านอืมเอ้ยเรียนอยู่บ้านจ้า ลูกๆก็มาแต่โรงเรียนแล้วเอากินเลยลูกมีส้มผลไม้อืมเดี๋ยวมาม่าก็จะรอกระมอให้น้องเขียนเรียนเสร็จก่อนอืม มื้ออื่นค่อยสิสอนบวกเลขจ้า มื้ออื่นค่อยสิสอนบวกเลข ลบ ลบ บวก ลบ คูณหารจ้า มื้ออื่นค่อยสิสอนเพิ่นจ้า มันก็แสงๆ เนาะจ้า ยกให้ FC เบิ่งอีหล่าเด้อ ลูก นี่จ้า สาวยายดิดเขียนเองจ้า 1 ถึง 10 แล้วก็ 10 10 20 30 40 50 60 70 80 101 จ้า เขียนออเบียเซียกะพร้อมเด้อ ออเบียเซียกะเขียนนำ นี่จ้า ลายมือลูกสาวจ้า
Hon är bra.
นี่ล่ะจ้า
Det är den bra
ฮะ อีหล่าสิเฮ็ดหยังอีก
Hon är bra.
อ้าว หมวดละ อีหล่าสิวาดรูป เอา อ่ะ หมวดละ หมวดละ ตัวสีเหรอ จะได้เห็น อ่ะ โอเค อ่ะ หมวดละ อ่ะ หมวดละ หมวดละ แล้วก็ให้ FC ดู อันนี้เพิ่นก็หมวดละ
FC
FC นี่ สาวยายดิดหมวดละ งามบ่จ้า งาม งามงามจ้า ABC เขียนอะไรก็ค่อยสิพาอ่านมื้ออื่นจ้า ค่อยสิพาเพิ่นอ่านหนังสือ อันนี้ให้เพิ่นเขียนสระก่อนจ้า เพิ่นเขียนสระ
Sluta.
สุดละ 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 โอเค อันนี้มันเป็นป้าย
Mamma säger att det är tjej.
ลูกชายบวชจ้ะ ลูกชายบวช ลูกชายอันคนโตจ้ะ บวชให้แม่ บวชอยู่สวีเดนจ้ะ บวชอยู่วัดไทยสวีเดนจ้ะ บวชให้แม่จ้า เอ้ย เอ้ย ฮะ เขียนก่อนจ้า รัตนาก็สิเฮ็ดกับข้าว เล่นเกมเลยนะลูก อ่ะ เล่นเลย
เวลาdu spelar.
ใครจะทำอะไรก็
Vem spelar med dig?
ไม่มี
Va?
ไม่ทำความสะอาด ไม่มีใครเล่น
Jag vet, men jag menar så.
อ๋อ แม่ซื้อแบตเตอรี่ แทนแบตเตอรี่มา แบตเตอรี่หมด แม่ก็เลยซื้อ เออ เอา เวลาเขียน เรียนแล้วก็วาดรูปแล้วค่อยเล่นจ้า เรียนประมาณ 15 นาที ทุกวัน 15 นาทีทุกจันทร์ถึงศุกร์ค่ะก็เฮ็ดคือจังพี่ๆไปโรงเรียนน่ะจ้ะเฮ็ดคือกันน้องก็เฮ็ดคือกันกับพี่สาวเพิ่นก็วาดรูปวาดมือสวยเว้ยสวยจังเลย
Why are you talking so funny? I am not talking funny. I'm
มีสีอะไรบ้าง Rosa, grön, lila, röd, svart เหรอโอเค svart, lila, svart, rosa, blå, grön, röd.
Invite me over for tea all the time. What about your late fees? They're not as important as making things right.
สีน่ารักสี
Return a book? No, Dusty Page is it. It's my fault she lost her job. So if I give
เก่งเว้ย
get her old back. It'll fix everything. I'm not selling anything.
ตกน้ำตกน้ำ
I'm looking for someone who lives here. I'm pretty sure this is her house. Yes. She moved to Silver something. Shoals, seas, surfer, whatever. When you find her, give her this. It's been stacking up for years. And tell her to change her address.
หัวแล้ว อ่ะ หมดแล้วสีอะไร สวัสดไหม หัวสีทอง สีเหลือง ดูดิ สีอะไร
Vi tar nog de här gula.
Green เหรอ โอเค green เหรอ สีเหลือง ฝนตก เมื่อวานก็ฝนตก มื้อนี้ก็ฝนตกอีกจ้า ฝนตก ยามใกล้สิค่ำ บึมบึมบึม เนี่ย ฝนนี่เทลงมา เทลงมา เหลือแต่กระโปรง ใกล้สิหมดแล้วแล้วล่ะจ้ะ ลูกสาว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใช่ไหมลูก
Nej. Bara de små hennes kompisar, men inte hon. Friendship is magic. Elin, kolla här. De här är små och hon är stor.
ยก เสร็จแล้วค่ะ สาวเอดิทวาดรูปเสร็จ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ เข้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana JanssonSweden ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ